สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ก็มาดิครับนะฮะ The Story นะฮะ เรื่องราวความฝันนะครับผมของเด็กสาวคนหนึ่งนะครับฝันของเธออยากเป็นนักร้องหมอลำ จนวันหนึ่งครับ คุณแม่ของเขา ได้พาน้องไปหาคณะหมอลำคณะหนึ่งที่กำลังมีชื่อเสียงนั่นคือเพชรบ้านแพงนำทีมของพ่อโจ เพชรบ้านแพงโดยที่เรื่องราวไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเลยว่าจะมีเพชรเม็ดหนึ่ง เกิดขึ้นใครจะไม่รู้ครับว่าสวรรค์ส่งน้อง ลงมาอยู่กับวงเพชรบ้านแพงทำให้ทุกวันนี้ครับเพชร
ถามผมกันกี่โมง ถามกี่โมง
เพื่อเป็นการเสียนาฬิกาแม่ เสียดายเสียนาฬิกาสิแต่เอาซะหน่อยก็อยู่กับพวกพี่เท่งพี่โหน่งพี่แจ๊สพี่บอลพี่นายเขาเยอะ
คุณซี
พี่ซีค่ะ
ซีเข็ดเหรอค่ะ
ไอ้แจ๊สซีเข็ดแล้วมุกไอ้ตั๊ด
เอาเขาเขียนไว้ไงถ้าเขียนไว้ก็อ่านนี่ตามนี้เลย
โอ้เล่นตามบทด้วย
ไอ้แจ๊สคือจริงๆคุณตั๊กต้องเป็นซีซีวัตแล้วผมไม่ได้เป็นตัวนี้จังหวะคุณตั๊กเกิดอุบัติเหตุผมก็เลยต้องมาเป็นตัวนี้และไอ้มุกซีเข็ดหนูต้องอาร์มไอ้ตั๊ก
พี่ต้อยบอกให้อ่านบทก็เนี่ยเขาบอกอ่านบทคนเหลือน้อยเคารพบทนะวันนี้อย่าไปฉีก
อย่ายื้ออย่ายื้อดารารับเชิญเทป2มารอแล้ว
ขอต้อนรับพ่อโจเพชรบ้านแพงแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดีครับ เมื่อคืนเล่นที่ไหนกันมาเนี่ย
อ๋อก็อยู่ในกรุงเทพสตาร์คือคืน
อะไรสตาร์คือคืน
สตาร์กระดาวคือคืนคืนเคงขนองกระดาวขนองคือกันละตัว
อารมณ์ขันเอ้าแล้วออกจากสตาร์คือคืนคืนนี้เล่นที่ไหนครับ
ไปคะแนวน้ำบ่ออก
อะไรคะแนวน้ำออก
ของตัน
มาคะแนวน้ำออกเลยไง
คะแนวก็คลองน้ำบ่ออกไปไหนก็ตันแบบคะแนวน้ำออกของตันตัดตัว
แล้ววันมาเรียนเล่นที่ไหนน้องอุ๋งอิ๋ง
เล่นที่ โฮมปิค่ะ
ทะลึ่งหรือเปล่าเนี่ยอะไรโฮมปิ
โฮมก็บ้านปิก็หม้อ
รวมกัน
บ้านหม้อค่ะ
นี่ คุณเคยไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหม
เคยครับ
ที่ไหน
Head PS Studio
อะไรเฮด PS Studio
Head ก็หัว
PS Studio
ลำโพง
รวมกัน
หัวลำโพงสันตัว
มันจะมาอีกไหม
เอางี้วันนี้ผมขอเอาชีวิตของพ่อโจและก็น้องอุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋ง
มาทำเป็นละครให้กับแฟนๆได้ชม
ได้ครับ
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
เอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีสันนะพาลูกสาวมาห้องเพลงค่ะ
อยู่บ้านไหนเหรอครับคุณแม่
นั่นแหละคนนั้นที่พี่จอนสมัยก่อนผม
อยู่บ้าน บ้านเราอยู่ไหนล่ะ
ครับ
อ๋อศรีสะเกษค่ะ
ว่าผู้ชายขี้อาย
อันนี้คือคุณแม่
แม่พาน้องมา
คุณขา ดูละครก่อนสิคะจะคุยกันที่อย่างละคะ
ไม่กำลังอธิบายให้คุณโจกับคุณอุ๋งอิ๋งฟังครับว่านั่นคือคุณโจอันนี้คือคุณอุ๋งอิ๋ง
เดี๋ยวพวกผมจะอยู่จอเล็ก
อ๋อก็อธิบายเบาๆก็ได้ค่ะ ลูกสาวค่ะ
อายุเท่าไรล่ะครับ
อ่ะบอกเขาไป
17จ้ะ
17ค่ะ
17เคยร้องเพลงอยู่ไสล่ะลูก
อ๋อร้องอยู่แถวบ้านล่ะค่ะก็ร้องอยู่หลายที่ล่ะค่ะไม่ว่างานวิกงานวัดงานจัดนะฮะไปหมดละค่ะ
เคยร้องเทิงรถแห่บ่
โอ้ยเคยร้องค่ะรถแห่แต่ว่าไปร้องวันนั้นร้องได้3 รอบเองค่ะ
เอ้าเป็นหยังล่ะครับ
เขาก็เอาขึ้นเมนก่อนล่ะค่ะ เป็นคนพูดน้อยค่ะถามคำตอบคำค่ะ
บ่ค่อยเว้าเนาะ
ค่ะลูกว่าวล่ะค่ะแม่ว่าวบ่อยค่ะ
แต่จริงๆตัวจริงคุณแม่เขาจะเรียบร้อยก็ไม่ทะลึ่ง
วันนั้นคุณแม่เดินมาแบบว่า
คุณแม่มาเรียบร้อยเลยเดินพาลูกสาวมาใช่ใช่
แล้วคุณทำอะไรอยู่นะคุณทำอะไรอยู่
ผมนั่งอยู่หลังเวที
คุณอยู่หลังเวที
ใช่
คือกำลังเตรียมตัว
บอกไปแล้วแม่
คุณแม่พามาหาพี่โจ
ใช่
เอางี้ไหมคะ
กลัว
พวกเรามาบอก
เดินมาเงียบๆ
คุยกันละค่ะไปฟังไอ้พวกเฮียแล้วก็คุยกันนะค่ะ อะไรกันคะ
เขาพิธีกร
ดูละครสิคะ
โอ้โห เห็นบอกว่าในละครเนี่ยมีการประกวดด้วย
ค่ะ
ก่อนที่จะมาเจอพ่อโจคุณเคยประกวดเวทีไหนมาบ้าง
หลายเวทีครับผ่านมาหลายเวที เขาไว้ประกวดครับ
ประกวดเวทีอะไรบ้างฮะ
หมอลำประกวดห้องหมอลำทั่วไปนะคะ
ทั่วไปพ่อโจ
ครับ
วันนั้นพ่อโจเห็นอะไรเด็กๆคนนี้น้องอุ๋งอิ๋งที่พ่อโจมองครั้งแรก
เห็นความไร้เดียงสาเห็นความน่าฮักแล้วเห็นความตั้งใจ ที่จะร้องเพลง ในวันนั้นผมกำลังเซต ทีมงานอยู่ นะครับ เพื่อจะทำการเล่นคอนเสิร์ต เขา คอนเสิร์ต น้องมา
พ่อโจคนที่ไหนอ่ะ
ที่มันตื่นเต้น
ครับ
น้องมาแล้วก็เลยให้ขึ้นไปออดิชั่น
คุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าวันนั้นออดิชั่น แล้วพ่อโจจะรับเด็กหญิงที่ชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเอาไว้ไหมไปชมละครครับ
เป็นว่าจะรับลูกสาวคอยบอ
ว่าถ้าได้ฟังเสียงอยู่คุณแม่เดี๋ยว ฟังเสียงลูกสาวมึงก่อน
ผมว่า สวรรค์ไหมพ่อโจ สวรรค์ส่งน้องมาไหมฮะๆพรสวรรค์ล้วน
พรสวรรค์ล้วนๆแล้วก็เหมือนสตาร์ฟ้าลิขิต
ครับทำไมต้องเป็นเด็กคนนี้
ผมก็บ่ฮู้นะผมนั่งอยู่หลังเวทีแล้วน้องเดินมากับอีแม่ ก็มาผมก็ให้โอกาสเขา อะไรดนจิตดนใจผมก็บ่ฮู้
อุ๋งอิ๋ง วันนั้นถ้าคิดว่าไหมว่าพ่อโจจะไม่รับเรา
ยานค่ะยานเขาก็จะบอกครับ มัน ทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปมากครับจากเมื่อก่อนนี่
มันเปลี่ยนแปลงยังไง
แม่
การเปลี่ยนแปลงของเรา
แม่ขับมอเตอร์ไซค์เก่าๆมาสมัครงานกับพ่อเขา ผ่านมาได้สักพัก มอเตอร์ไซค์หายครับ ญาติพ่อเขาขโมยไปครับ
พ่อโจ
ขโมยไปครับ
แต่ก็ขึ้นให้ขึ้นไปร้องนะ
วันนั้นเลย
ให้ขึ้นไปร้องวันนั้น
อ่ะเรื่องราวนะฮะ ไปดูว่าวันนั้น น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นไปผลงานเพลงอะไรและทำไมพ่อโจถึงตัดสินใจรับไปชมละครครับ
เป็นอันว่าจะให้ลูกสาวในห้องเพลงอย่างคะ
ลองมาล่ำเลยพ่อลูก
กะบ่ปันใดจ้ะ
เดี๋ยว เล่าเมืองเลยเทสเลยออดิชั่นลองเลย
เอาลองสดๆตรงนี้สักเพลงไหมคะ
เอาสดๆตอนนี้ก็ได้
นิดเดียว
เอาเพลงซาก่อนก็ได้อะเพลงซาลองได้ปะ
ได้จ้ะ
เอาเพลงใดก็ได้เพลงซา
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้า มันดานพาฝันเมารถมาส่ง
โอ้มีแววมีแวว
ได้ปะคะ
มีแววเลย แก้วเสียงดีเลย
โอ้โห คุณขา ทำไมดูก็ละครกระท่อนกระแท่นอย่างนี้ล่ะคะ ไม่ดูทีเดียวให้จบแล้วก็ค่อยมาคุยกันล่ะคะ
เดี๋ยวค่อยร้องลูก พ่อโจ วันนั้นพ่อโจฟังแก้วเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วอะ
ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใคร
มันแปลกจากนักร้องในวงเราไหม
มีเอกลักษณ์มีเอกลักษณ์
คือมันสามารถโดดเด่นขึ้นมาเลย
โดดเด่น
พ่อโจ วันนี้ผมอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ร้องเพลงเนี้ย ร้องเพลงเนี้ย
ได้
สักหน่อยได้ไหม
เอาได้นะลูกนะ
อุ๋งอิ๋งลูก พี่ซี ขอฟังแบบสดๆแล้วก็มองหน้าพ่อโจเลยลูกเชิญครับ
ออดิชั่นเลยลูกเอาเลยเอาที่แบบวันที่ออดิชั่นวันนั้นน่ะ แล้วก็ตั้งใจห้องให้พี่เขาฟัง พ่อก็ให้โอกาสหนูอยู่แล้ว คืออยากให้หนูได้มีโอกาสได้มีงานทำ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
แต่วันนี้พ่อก็ภูมิใจ
เป็นไรอุ๋งอิ๋งลูก
เศร้าเศร้าเศร้าก่อน พ่อแม่เศร้าเศร้าหมายความว่าหยุด
ความน่ารักของพ่อลูกเห็นไหมไม่ใช่ครอบครัวแต่มันเหมือนความกลมเกลียวกลายเป็นครอบครัวมันผนึก เหมือนสายใยสองเส้นที่มาเข้าหากัน เชิญครับ
อ๋อ ความฝัน เอาไว้หลังบ้าน
สะเทือนใจใช่ไหมผมเข้าใจนะ
จริงๆกูจำได้เยอะกว่านี้นะแต่มึงพูดดึงเวลาจนกู จนเนื้อมันกระเด็นออกไปทีละคำสองคำจนกูเหลือกูจำได้ว่ากูหอบความฝันแล้วบ้างกูน่าจะจำได้แค่นี้
คุณคะ เมื่อไหร่จะคุยกันจบสักทีคะละครยืนรอขาแข็งแล้วค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมขอเชิญคุณโจและน้องอุ๋งอิ๋งครับเชิญครับ เชิญฮะ มึงใครเนี่ย ใครเนี่ย
มันจบแล้วให้กูใส่ทำไมล่ะ
อุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
พ่อโจปกติแล้วพ่อโจ
แม่นจ้ะ
อยู่กับพ่อโจมากี่เดือนแล้วลูก
7 เดือนแล้วค่ะ
7 เดือนตอนนี้เหมือนบันไดของหนูเริ่มขึ้น มาถึง จุดสูงสุดทำให้แฟนๆได้รู้จัก วันนี้ หนูอยากจะมีอะไรพูดกับ ผู้ชายที่หนูเรียกว่าพ่อโจผู้ชายที่เปิดโอกาส เปิดประตู ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งให้ทำให้ วันนี้ FC แฟนๆรู้จักอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีอะไรจะพูดขอบคุณพ่อโจ เชิญครับ
ไม่ร้องลูกไม่ร้อง
ก็บ่มีหยังหลายค่ะนอกจากคำว่าฮักแล้วก็เทิดทูนเพิ่นส่ำพ่อนะจ๊ะตั้งแต่มื้อแรกที่มาล่ะก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิคือจั่งใดแหน่ ได้ล่ะเข้ามาแล้วเพิ่นสิดันหล้าคือคนอื่นบ่ แต่ในใจหนูหนูเข้ามาหนูบ่ได้หวังหยังเลยหนูหวังแค่หนูได้มีเงินส่งให้ครอบครัวหนูและหนูมีรายได้เข้าเรือนหนูส่ำนี้แต่เข้ามาเพิ่นก็มอบโอกาสหลายอย่างให้หนูหนูก็ ขอบคุณพ่อเด้อจ้ะ
โจครับอยากจะบอกอะไรกับลูกสาวคนนี้ครับ
พ่อก็ต้อง ขอบใจหนูที่นำผ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากมือนั้นมาฮอดมือนี้ก็ทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ต่อยอด ชื่อเสียง จนทำให้แฟนๆนอกเหนือจากวงการหมอลำแล้วก็คนทั่วประเทศพ่อก็ต้องขอบใจหนูและ ก็ต้องสู้ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมอบความสุขให้แฟนๆสาวน้อยเพชรแพงตลอดไป
เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
แล้ววันนี้มารายการเราก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นะครับ
ครับ
ขอมอบนะครับเครื่องอบผมไอ้น้ำให้น้องอุ๋งอิ๋ง
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไง
ถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ